ว้าว เดี๋ยวนี้น้องๆ สมัยนี้ใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตกันคล่องแคล่วมากเลยนะครับ เก่งกันมากๆ เลยครับ เป็นเรื่องน่ายินดีที่เยาวชนไทยทุกวันนี้มีทักษะในการเรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว แต่ด้วยอายุที่ยังน้อย ประกอบกับการขาดวิจารณญาณในการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ทำให้เกิดปัญหาการถูกกลั่นแกล้ง และคุกคามทางไซเบอร์ หรือที่เรียกว่า Cyber Bullying มากขึ้น ทั้งในมุมของเด็กที่ถูกกระทำและเด็กที่กระทำการกลั่นแกล้งเพื่อนในโลกไซเบอร์ ต่างก็ได้รับผลกระทบที่อาจส่งผลต่อการใช้ชีวิตได้เช่นเดียวกันครับ จากข้อมูลการวิจัยเรื่องความชุกและปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ ในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม พบว่าเด็กไทยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ซึ่งมากกว่าประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่นถึง สี่ เท่า โดยรูปแบบที่ถูกกระทำมากที่สุด คือการโดนล้อเลียนและการถูกตั้งฉายาครับ ผู้ใหญ่หลายคนอาจคิดว่าเป็นปัญหาที่ไม่รุนแรง หรือน่ากังวลเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ทราบไหมครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับน้องๆ ที่ถูกกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์ และไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนนั้น อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอาการแยกตัวออกจากสังคม หนีเรียน ขาดสมาธิ อาการซึมเศร้า ใช้สารเสพติด และรุนแรงอาจถึงขั้นทำร้ายร่างกาย หรือฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ แนวทางการป้องกันและรับมือกับการถูกคุกคามทางไซเบอร์ ผู้ปกครองจึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้กับบุตรหลานของท่านได้ โดยเริ่มจากผู้ปกครองต้องตระหนักถึงปัญหา โดยต้องมองว่าการรังแกกันบนโลกออนไลน์มีอยู่จริง และไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พร้อมรับฟังและยืนเคียงข้างบุตรหลานเสมอ นำไปสู่การหาทางช่วยเหลือ หาต้นตอของปัญหา สอบถามความรู้สึกของลูกว่าเป็นอย่างไร และพยายามช่วยหาทางออก หรือให้คำแนะนำ ข้อสุดท้ายถือว่าสำคัญมาก คือการให้ลูกฝึกรับมือกับปัญหา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกให้เห็นคุณค่าในตัวเอง และพร้อมเผชิญปัญหาอย่างถูกต้อง เพียงเท่านี้ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ก็ไม่อาจส่งผลกระทบต่อลูกหลานของเราได้อีกครับ เมื่อครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องๆ สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างเข้มแข็ง ทางสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช ในฐานะหน่วยงานที่ได้วางยุทธศาสตร์ การส่งเสริมและปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อลดปัญหาการกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างแนวปฏิบัติในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน จากสื่อดิจิทัลต่อไปนั่นเองครับ สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.